ผู้การแต้มท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราสดๆในรายการแล้วนะคะ ท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฉายาท่านมือปราบหูดำสวัสดีค่ะท่านผู้การ
ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้ก็
เสียงอาจจะไม่ดีนะ ครับ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> เราได้รายงานข่าวไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะท่านดูในเรื่องของทิศทางคดีแล้วเกี่ยวข้องกับเยาวชนมันจะไปทิศทางไหนคะสังคมคาใจอย่างมากเลยค่ะ
ตอนนี้สังคมนะ ตอนแรกก็คาใจว่าเด็กและเยาวชนนั่นเนี่ยไปก่อเหตุ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมว่าเนี่ยมุ่งเป้าไปว่าการสอบสวนนี่ชอบหรือไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ช่วยเหลือกันหรือไม่
ค่ะ
อ่า
เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อประชาชนในเรื่องกระบวนการยุติธรรม
ค่ะค่ะ ใช่
เด็กกระทำผิดก็ต้องว่ากันไปเดี๋ยวมันมีกฎหมายที่จะต้องดำเนินคดีไป
ค่ะ
แต่ตอนนี้สังคมตำรวจต้องทำให้กระจ่างว่า ก่อนนั้นเนี่ยไปแจ้งข้อกล่าวหาลุงได้อย่างไร
อื
อืม
ม
มีพยานหลักฐานดำเนินคดีลุงได้อย่างไรแล้วทำไมไม่ดำเนินคดีหรือหาหลักฐานดำเนินคดีกับเด็กตั้งแต่แรก
ค่ะ
และที่สำคัญที่ตอนเนี้ยคนมองว่าและลุงหายไปไหน
ค่ะ
นะครับช่วยเหลือกันหรือเปล่าในฐานะมีลูกตำรวจหรือเปล่าตอนเนี้ยสังคม ต้องทำตำรวจต้องทำให้กระจ่างว่ากันเถอะ
ค่ะค่ะ
อืม
ท่านคะอย่างนี้ท่านได้ดูเรื่องของแนวทางการสืบสวนตั้งแต่ต้นไหมคะว่ามีคนเดินไปสารภาพแล้วก็พาไปชี้จุดพาไปอะไรแต่ว่ากระบวนการอย่างนั้นมันถูกต้องตั้งแต่แรกไหมคะว่ามันจะต้องไปดูหลักฐานดูอะไรก่อน
ครับ คือถ้ามันเกิดเหตุจริง
ค่ะ
ลุงไปเดินทางไปรับสารภาพถือว่าถูกต้อง
อา
แต่ผมถามว่าการที่ลุงไปรับสารภาพเนี่ยลุงไปรับสารภาพจริงหรือคุณสงสัยแล้วพูดยังไงให้ลุงรับสารภาพแทนไอ้เนี่ยมันสำคัญมากกว่า
อ๋ อ คืออารมณ์เหมือนกับว่าลุงรับไปเถอะจากหนักจะได้กลายเป็นเบา
จะได้ช่วยเหลือหรือยังไงก็ได้และพฤติกรรมของลุงก็เคยตบตี
อา
คุณป้าคนเล็ก
ค่ะ
เชื่อเบื้องต้นไง ก็เลยลุงว่าไม่มีความรู้อาจจะรับไปก่อน
ค่ะ
แต่ถามว่าไอ้การรับสารภาพเนี่ยคุณก็ต้อง
อืม
ไปขอหมายศาลนะ
ค่ะ
ศาลต้องออกความหมายจับให้คุณเอาหลักฐานอะไรเนี่ยไปขอหมาย
อ
แล้วทำไมืคุณไม่สืบสวนตั้งแต่ต้นว่าพฤติกรรมของศพเนี่ยลุงสามารถจะทำแบบนั้นได้ไหม
ม อ๋อ เหมือนกับว่าเพราะว่าลุงบอกว่าเอาเก้าอี้ฟาด
ไม่ใช่รับ
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบศพ
ตี ใช่ว่าดูทำร้ายอย่างที่ลุงพูดไหม
ค่ะ
เอาอุ้มไปลุงขนาดนั้นเนี่ยจะอุ้มไป
อืม
ทิ้งได้ไหมอ่ะ
อา โอเคโอเคค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อุ้มไป
ค่ะท่านผู้การ
จะมาตรงนั้น ไปไกลขนาดลุงจะแบกไป5 โลไปทิ้งนะ มันต้องนั่งรถ
อืมอืม
มันน่าเชื่อไหมล่ะก็ต้องไปดูไล่กล้องวงจรปิดไง
เออเออก็ต้องไปดูอย่างอื่นด้วยไม่ใช่เชื่อเพียงแค่คำสารภาพลุงอย่างเดียวใช่ไหมคะท่านผู้การจะบอกแบบนั้น
ไปเที่ยวใช่รับสาภาพเราไม่รู้มาได้ถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะ ทีนี้ถ้า ค่ะทีนี้ท่านผู้การคะถ้าอย่างนี้ถ้าย้อนกลับไปสำหรับชุดตำรวจที่ทำคดีตั้งแต่ตอนแรกแบบนี้ถือว่าจับแพะไปแล้วแบบนี้จะมีความผิดไหมคะในทางกฎหมาย
ถามว่าต้องไปดูเจตนาก่อน
ค่ะ
อย่างเช่น ลุงมารับสารภาพด้วยตนเอง เขาอาจจะไม่ผิดอาจจะบกพร่อง
อืม
แต่ถ้าคุณไปบังคับให้ลุงพูดอย่างนั้นอย่างนี้คุณผิดทั้งอาญาทั้งวินัย
ค่ะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วในส่วนของตัวของเยาวชนนะคะ เราสามารถเอาผิดเยาวชนได้ขนาดไหนจนไปถึงผู้ปกครอง
ก็ได้อยู่ครับ
ได้ไหม
ก็อย่างนี้พยานหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วดำเนินคดีได้ครับ
ค่ะ
นะครับทั้งพยานวัตถุพยานบุคคลพยานแวดล้อมพยานนิติวิทยาศาสตร์สามารถดำเนินคดีได้ไม่ต้องกลัวแล้วครับกลัวอย่างเดียวว่าเด็กนั้นอายุน้อยมันไม่เข้าข้อกฎหมายในการพิจารณาโทษมันทำให้โทษน้อยลงหรือรับโทษตรง
นั่นแหละค่ะ
อืม
นี้สำคัญกว่า
ค่ะท่านผู้การคะแล้วอย่างเงี้ยมันมีคำถามจากสังคมนะคะว่าเยาวชนเนี่ยคือกฎหมายตัวเนี้ยอะ
อืม
โทษมันน้อยกว่าคนผู้ใหญ่ปกติแน่นอนทีเนี้ยค่ะสังคมเขาก็ถามค่ะท่านผู้การว่าเราควรมีการปรับปรุงโทษตรงนี้ของเยาวชนไหมคะ
ผมถามว่าอดีตสมัยผมเป็นตำรวจใหม่ๆ
ค่ะ
เด็กและเยาวชนก็ทำความผิดกฎหมายสำคัญ จะต้องรับโทษแบบผู้ใหญ่ขึ้นศาลผู้ใหญ่ตอนหลังมีการแก้ไขเปิดโอกาส
อ๋อค่ะ
ว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยยังไม่มีความคิดแต่สมัยนี้มันไม่ใช่โลกมันโซเชียลมันตามยาง เด็กมันสามารถจะสืบค้นเลียนแบบอะไรทำได้ดังนั้นพฤติกรรม
ค่ะ
มันต้องไม่เหมือนเดิมต่างประเทศเนี่ยเขาแก้ไขหมด
อืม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 
เขาเอาพฤติกรรมคดีมาเป็นตัวตั้งไม่ใช่เอาอายุมาตัวตั้งบ้านเราเอาอายุมาตัวตั้ง
ค่ะ
เหมือนกฎหมาย
ใช่ไหม
อืม
ก็ควรจะสอดคล้องกับสังคมที่พัฒนาไปว่างั้นค่ะ
ถูกต้องเอาพฤติกรรมของดีความโหดเหี้ยมความอะไรของคดีมาเป็นการพิจารณาครับ
อืม อืมอืม
ควรแก้ไขครับน้อง
ค่ะค่ะแล้วในส่วนผู้ปกครองอย่างนี้จะมีความผิดอะไรด้วยไหมคะท่านผู้การ
ค่ะ
เรื่องแพ่งมีแน่นอนครับ
เพราะว่าเขาหนึ่งในนั้นมีเป็นลูกเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ลูกพ่อก็อาจจะต้องรับโทษทางวินัยไปดูแลลูกไม่ดี
ค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนได้ไหมครับผมมีช่อง
อ๋อ ได้ได้
อ่าได้ค่ะ
หนึ่งครับ
ได้ค่ะท่านผู้การขอบพระคุณมากๆนะคะค่ะค่ะวันนี้ก็เข้มข้นพอสมควรแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งนะนี่แหละเรื่องของกฎหมายเยาวชนเนาะเรื่องของกฎหมายเยาวชนเดี๋ยวยังไงใครไม่ได้ฟังท่านผู้การแต่แรกเดี๋ยวเราอัพคลิปย้อนหลังนะน้องนานา
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เดือดอยู่เหมือนกันนะคะเดือดอยู่เหมือนกันดิฉันว่าเดือดค่อนประเทศอยู่แหละมันไม่น่าเชื่อมันจะเกิดขึ้นในสังคมไทยบ้านเราเนาะ
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เป็นเยาวชนน่ะแล้วเป็นลูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นก็หมายความว่า ก็มาจากครอบครัวที่ดีนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมน้องนานาว่ากันตามตรงอะนะคะ
ค่ะ อืม ใช
เดี๋ยวยัง่ ไงติดตามกันต่อนะท่านผู้ชมนะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ